ทำไมถึงยังไม่มานะ เธอพอรู้ไหมว่าตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ เธอรู้ไหม เดี๋ยวนี้ฉันรอเขานานมากนะ ทั้งที่แต่ก่อน ฉันแค่ส่งจดหมายไปหาเขาก็มาเลย ไม่เคยต้องรอนานขนาดนี้มาก่อน
เอาน่า บางทีคนเราก็ต้องมีธุระกันบ้าง เธออย่าคิดมากเลยนะ นั่นไง เขามาแล้ว
กว่าจะมาได้
เออโทษทีพอดีวันนี้ไม้กวาดของฉันขนมันหักไปซี่นึงนะ ขอโทษนะ
นายรู้ไหม ฉันรอนายมานานแค่ไหนอะ แต่ก่อนนายไม่เคยมาสายเลยนะ ฉันแค่ส่งจดหมายไปแป๊บเดียวนายก็รีบมาหาฉันเลยอะ นายยังรักฉันอยู่หรือเปล่า ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วอะ
อ๋อขอโทษจริงๆ ฉันยังรักเธอเหมือนเดิม แต่เตาผิงมันไม่ค่อยดีน่ะ ฉันพูดตั้งหลายทีเตาผิงจะพาฉันไป ไม้กวาดเรียกก็ไม่ค่อยมาแถมวันนี้มันหักไปซี่หนึ่งด้วย ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ คราวหน้าฉันจะรีบมาฉันสัญญาเลย
ไม่ ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นน่ะ
พวกนายใจเย็นๆนะ ฉันว่าเรื่องพวกนี้เราค่อยๆคุยกันดีกว่า ใจเย็นแล้วค่อยพูดกันดีไหม
ไม่ ฉันไม่ฟัง
โอ้นี่เธอเดี๋ยวก่อน
บางทีเธอยอมใจเย็นและฟังฉันสักหน่อย บางวันที่ไม่เจอทำให้เธอต้องเงียบเหงาบ่อยๆ ไม่จริงไม่เลยไม่เคยจะไปหาใคร เธออย่าไปคิดอะไร ก็อยากให้รู้ไว้
ก่อนนั้นเธอจะทำทำอะไรจะใจถึงสบาย ตอนนี้เธอจะทำทำอะไรฉันใจหายตลอด ไม่ดูไม่แลไม่แค่จะใจฉันยังไง ก็ฉันไม่คิดอะไร แต่ฉันไม่คิดได้ไหม
เอ้ยเอ้ย ฝึกเวทมันยุ่งไม่อย่างนั้นก็เวทกาดนกคู่กำลังวุ่นก็รีบอยู่อย่าคิดมากอยากสื่อสารคงต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่ๆเธอจะอยู่ที่ไหนจะขึ้นไม้กวาดตามหาเธอแน่
แค่คิดถึงฉันเอาไว้
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ
อยากจะเย็นไม้ลายอาคีโอจนเธอกลับมาได้ไหม
มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใด แค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไร ก็มีเธอ
ช่วยดูแลกัน
Na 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 no Na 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 no Na
ก็เธอยังเป็นเธอคนเดิมที่ชอบคิดเอง
แต่เธอยังเป็นเธอคนเดิมๆที่ยังง้อไม่เก่ง แต่คำคำเดียวเป็นอะไรที่มันพูดไม่ออก ก็อยากจะซึ้งจะบอกแต่เธอพูดก่อนไหม
ก็ไม้กวาดมันแห้งไม่อย่างนั้นก็เตากาดกระเป๋ามันหล่นบอกตู้รั่วอย่าคิดมากอยากสื่อสารคงต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่เธอจะอยู่ที่ไหนจะไล่ลุงมอตามหาฉันแน่
เธอเก็บของฉันไว้
นี่พวกเธอ ดีกันเถอะนะ
ใช่ใช่เรารู้จักกันมาหนึ่งปีแล้วนะหยุดอยู่ให้ฉันหน่อยนะ
ฉันหยวนมาสองรอบแล้วนะ นายจะเอาอะไรอีก
ก็อย่าให้มีรอบที่สาม
อะถ้ามีรอบที่สามล่ะ
ก็อย่าให้มีรอบที่สี่
รอบที่ห้านี่ไม่ควร
โอ๊ย พอ ฉันไม่คุยด้วยแล้ว
โอเอนะ ดีกันดีกัน
ไม่เอา
น่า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 เออ งั้นพุดดิ้งสักจานไหมหม่ำหม่ำนะ
อืม ไม่เอาอ่ะ
สำหรับเธอคนพิเศษ ฉันให้เลยสองจาน โอเคไหม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ เซาซีจัง
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ จะได้คาถาให้แอบที่โอดึงเธอกลับมาหากัน มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใด แค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไร ก็มีเธอ ช่วยดูแลกัน No, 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 no.